โอ้ โอ้ เสิงเฮาโอ อมพุทโธ นะโมเป็นเจ้า เป็นหน้าเป็นตา สาวงามรำก่อน นี่เป็นการวัฒนธรรม เชิญมาก่อ มาเปิดมาเสิร์ฟ ให้ มาเกิดพบความยิ่งใหญ่ พระธาตุใหญ่ ทั้งไม้ทั้งน้ำ เชิญระยามไหวองค์พระธาตุ โอ้ โอ้ เสิงเฮาโอ อม พุทโธ นะโมเป็นเจ้า หลายสีเล่า เก่าของเรา ความสำคัญคือองค์พระธาตุ ทุกทั่วราชกราบไหว้บูชา สมปรารถนาให้เมืองเสริมคง เพียง ก็ บุญบั้งไฟ ประเพณีไทย สร้างสืบสาน มีหลายอย่างหมู่บ้านนำมา เป็นหน้าเป็นตา เจ้านางรำ
เป็น
นี่เป็นบอนวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
ที่ที่กลาง คนข้าง ไป สร้างพนมไพร
สร้างพระนมไพร
บุญบั้งไฟ หัวใจตั้งต่อ
บั้งไฟ ใจตั้งต่อ
เชิญมาทองมาเกิดมาเสือ
เชิญมา เกิดมาเชิญ
มาเตือนถึงความยิ่ง
มา ถึงความยิ่งใหญ่
มา อา ไทยทั้งไม่ทั้งงาม
พระอา ในทั้งในเทิงงาม
ได้ พระ
ได้ พระธา
มวลรวมญาติเจ้าพนมไพร
รวมร่วมญาติพระพนมไพร
ขอไว้ใช้ ขอลาไปก่อน
ขอ อวยชัยขอลาไปก่อน ปีนี้คณะ บั้งไฟโบราณองค์พระมหาธาตุไม่ได้ร่วมประกวดนะครับ ทางคณะกรรมการให้เป็น คณะขบวนศักดิ์สิทธิ์ คล้ายๆกับขบวนเกียรติยศ ผู้ทำการฝึกซ้อมก็คือผู้ที่จ่ายดาบเซิงลำอยู่ข้างหน้าคุณครูการจนาอโนนาม ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนพนไพรวิทยาคาร และที่ไล่ลำอยู่ในขณะนี้มีหลายท่านนะครับ ข้าราชการ บำนาญก็มีข้าราชการประจำก็มี คหบดีก็มีแม่บ้าน และผู้ที่ให้การสนับสนุนมีความศรัทธาในองค์พระมหาธาตุได้มาลำถวยนี่อย่างใกล้ๆผมนี่ก็ พัฒนาการอำเภอนะครับนี่ คนทางภาคเหนือ มาซ้อมสองวัน จะไม่ฟ้อนต่อ <laughs> อยู่ไม่ได้ก็ต้องมาเพราะอะไรเพราะพบมาแล้ว ก็หลายๆท่านนะ นะครับคุณครูคำภูสุดาเดชครูชำนาญการพิเศษด้วย คุณนายผู้ใหญ่บ้านโอ้หลายท่าน ก็ขออภัยนะครับสวยมากจำไม่ได้ ว่าท่านใดเป็นท่านใดบ้าง สวยทั้งนั้นเลย บางท่านก็เป็นสว คำว่าสวนี่ไม่ใช่สูงวัยนะครับสวคือสวยโว้ย <laughs> สวยโว้ยทุกคน สำหรับบ้องไฟก็ออกไปแล้ว เจ้าภาพปีนี้ก็คุณครู ภาวนีคุณครูรังสีหงศาลาและครอบครัวเป็นเจ้าภาพ บ้องไฟเป็นบ้องไฟโบราณ ส่วนเสียงดนตรีเสียงพิณเนี่ยเจ้าภาพก็คือคุณมณีวรรณเอี่ยมรัศมีกุลนะครับ ประธานกรรมการ ในการจัดบริหารจัดการเรื่องบ้องไฟโบราณ ขององค์พระมหาธาตุก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ผู้ใหญ่อนันต์หายเดชถอยกลับคืนครับถอยกลับคืนถอยกลับคืนอ้อมไปถอยกลับคืนถอย อ้อมไปพุ่น อ้อม ระวังหางของไฟ ขอเสียงปรบมือให้กับ ขบวนบั้งไฟ
โอ้ โอ้ เสิงเฮาโอ้